กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะมาเจอกับแอดอีกแล้วนะคะ ในช่องคำนวณแนวทางพารวยนะคะ วันนี้แอดก็จะนำสูตรเด่นล่างมาฝากนะคะ สูตรนี้แอดเรียกว่าสูตรพิเศษ1นะคะ เพราะว่าเราจะมี2สูตรนะคะ ก็คือพิเศษ1แล้วก็พิเศษ2เราก็จะจับชนสูตรพิเศษ1และ2ให้ดูนะคะ ว่ามันจะได้ตัวไหนชนกันแล้วจะมาไหมนะคะ อันนี้สูตรเด่นล่าง พิเศษ1นี้นะคะแอดจะใช้10ท้ายครั้งที่2บวกหน่วยท้ายครั้งที่2นะคะ แล้วก็ได้ตัวไหนลบลงไป1แต้มแล้วก็บวก2บวก1จะได้ทั้งหมด4ตัวนะคะ นี่นะคะแอดเริ่มตั้งแต่ต้นปีนะคะทุกคนตั้งแต่วันที่17มกราคมนะคะ อันนี้นะคะ10ท้ายครั้งที่2ก็คือเลข1หน่วยท้ายครั้งที่2คือเลข9บวกกันได้ที่10นะคะเราจะตัดเลขหน้าทิ้งเอาแค่0มาตั้ง0ลบ1ได้9 9บวก2ได้11เอาแค่เลข1มานะคะ1ตัวด้านหลังนะคะแล้วก็บวกเพิ่ม1ก็จะได้0 9 1 2 4ตัวนะคะ วันที่17มกราคมนะคะผลออก92นี่นะคะเด่นล่างอันนี้เข้า2ตัวเลยนะคะ9แล้วก็2เห็นไหมคะ นี่นะคะเราจะใช้ บวกกันแค่2ตำแหน่งนะคะคือหลัก10ท้ายแล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่2นะคะอันนี้ก็เข้าไป2เด้งนะคะ10ล่างแล้วก็หน่วยล่างในงวดถัดมานะคะบวกได้19เหมือนเดิมนะคะนี่ได้10ก็จะได้ตัวเดิมนะคะ0912อันนี้มาที่30ล่างนะคะอันนี้เข้าที่เลข0นะคะ นี่นะคะ นี่แอดลืมนะคะเดี๋ยวเราต้องดูคำเตือนกันก่อนนะคะทุกคนก่อนที่จะเริ่มทำ คำนวณสูตรนะคะคำเตือนนะคะเราต้องเตือนกันทุกครั้งนะคะสูตร คำนวณนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะคะไม่มีผลต่อเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้นนะคะคำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะจากช่องคำนวณแนวทางพารวยนะคะทุกคนอาจจะได้ยินเสียงรถผ่านไปผ่านมานิดนึงนะคะแอดอยู่ใกล้ถนนนะคะถ้าอันไหนที่ไม่ค่อยมีเสียงรถแอดก็คือแอดจะลงคลิปตอนกลางคืนนะคะหรือว่าทำคลิปตอนกลางคืนแต่เดี๋ยวนี้มันก็จะมีเสียงเด็กเสียงสุนัขเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ งวดถัดมานะคะบวกกันได้ที่13นะคะเราจะได้3 2 4 5นะคะผลออกที่57นี้มาที่หลัก10ล่างนะคะเข้า1เด้งนะคะนี่ อันนี้ตั้งแต่ต้นปีนะคะสำหรับสูตรพิเศษ1นะคะเราต้องตั้งชื่อสูตรเพื่อจะได้เรียกง่ายๆนะคะงวดถัดมานะคะเราจะได้1023นะคะผลออกที่07อันนี้เข้าที่เลข0นะคะเข้าที่หลัก10ล่างนะคะใน4ตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปจับชนนะคะต่อไป0912ผลออก03นี่เข้าที่เลข0เข้าที่หลัก10ล่างนะคะ อันนี้เข้าที่หลัก10ล่างนะคะในงวดถัดมาค่ะ6578ผลออกที่10งวดนี้หลุดนะคะทุกคนไม่เป็นไรนะคะงวดถัดมาค่ะ7689นะคะมาที่เลข8เข้าที่หลักหน่วยล่างนะคะ นี่นะคะเข้าที่หลักหน่วยล่างในงวดถัดมาค่ะนำ8ได้8790ผลออก09นี้เข้าทั้ง0และก็9นะคะทุกคน นี่นะเข้า2ตัวเลยนะคะ ในงวดถัดมานะคะได้7689ผลออกที่06นี้เข้าที่เลข6เข้าที่หลักหน่วยล่างนะคะ นี่ ต่อไปนะคะ9801มาที่02อันนี้เข้าที่0เข้าที่หลัก10ล่างนะคะ1ตำแหน่งนะคะ ต่อไปนะคะ7689มาที่92อันนี้เข้าที่เลข9เข้าที่หลัก10ล่างนะคะ นี่ตั้งแต่ต้นปีก็ไหลลงมาแบบนี้นะคะต่อไป6578มาที่61อันนี้เข้าที่หลัก10ล่างนะคะ1ตำแหน่งนะคะ นี่ ต่อไปนะคะ6578นี้มาที่53อันนี้เข้าที่เลข5เข้าที่หลัก10นะคะ หมานี่เยอะมากเลยนะคะเต็มหน้าบ้านเพราะว่าเหมือนมาติดตัวเมียนะคะ เป็นตัวเมียอยู่ นี่เห็นไหมเห่าแล้ว ต่อไปนะคะ7689 7689นะคะออก14อันนี้หลุดไปนะคะ ต่อไปนะคะ0912อันนี้มาที่เลข2เข้าที่หลักหน่วยแล้วมันก็เห่ากันอย่างนี้ทั้งคืนเลยนะคะทุกคนมันไม่หนีนะมันเฝ้าตัวเมีย เราเฝ้ากันเป็น 5-6 ตัว กลับมาเข้าเรื่องกันต่อนะคะทุกคน3245นะคะมาที่83อันนี้เข้าที่เลข3เข้าที่หลักหน่วยล่างนะคะ นี่ ต่อมานะคะ0912มาที่75อันนี้หลุดไปนะต่อไป5467อันนี้มาที่เลข5เข้าที่หลัก10ล่างนะคะ ทั้งเด็กทั้งหมานะทุกคน แอดก็ปวดหัวนะคะถ้าแอดคำนวณผิดทุกคนช่วยดูด้วยนะคะบางทีมันก็เบลอนะคะ3245นะคะอันนี้มาที่15เข้าที่เลข5เข้าที่หลักหน่วยล่างนะคะ ต่อไปนะคะ8790มาที่70เข้า2ตำแหน่งเลยนะคะหลัก10ล่างแล้วก็หน่วยล่างนะคะ ต่อไปค่ะ4356ออก64อันนี้เข้า2ตัวนะคะ6แล้วก็4ท้ายๆเริ่มมาเข้า2ตำแหน่งแล้วนะคะ นี่ ต่อไปนะคะ0912มาที่08นี้เข้าที่เลข0นี่เข้าไป1ตำแหน่งนะคะเข้าหลัก10ล่างนะคะ ในงวดที่ผ่านมานะคะ16ธันวาคมออกที่14นี่เข้าที่เลข4เข้าที่หลักหน่วยล่างนะคะงวดที่เรารอคอยนี้นะคะทุกคนคืองวดวันที่30ธันวาคม65นะคะหลัก10ท้ายครั้งที่2คือเลข9หลักหน่วยท้ายครั้งที่2คือเลข3บวกกันได้ที่12เอา2ตั้ง2ลบ1เหลือ1นะคะ1บวก2ได้3 3บวก1ได้4ก็จะได้2 1 3 4นะคะทุกคน ทุกคนชอบไปตัวไหนล่ะ ชอบ2ไหม92 02หรือว่า04 94นะทุกคนนี่นะแอดก็ ประมาณนี้นะคะสำหรับสูตรพิเศษ1นะคะทุกคนนี่ นะนี่ใครชอบสูตรนี้ก็สามารถแคปหน้าจอไว้เลยได้เลยนะคะ ต่อไปคือสูตรพิเศษ2นะคะแอดขอดูสูตรก่อน นี่นะคะ สูตรพิเศษ2เดี๋ยวพักสูตรพิเศษ1ไว้ก่อนนะคะ อันนี้คือสูตรพิเศษ2นะคะทุกคน นี่ สูตรพิเศษ2นะคะเราจะใช้10บนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยหน้าครั้งที่1บวกร้อยหน้าครั้งที่2บวก4คงที่นะคะได้ตัวไหนลบลงไป1แต้มบวก2บวก4ได้4ตำแหน่งนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่16มิถุนายน65นะคะ10บนคือ0หน่วยล่างคือ7หน่วยหน้าครั้งที่1คือ6ร้อยหน้าครั้งที่2คือ8แล้วก็บวก4คงที่บวกกันได้ที่25เอา5ตั้งนะคะทุกคน5ลบ1ก็เหลือ4ใช่ไหมคะ4บวก2ได้6 6บวก4ได้10นี่ค่ะเอาแค่เลข0จะได้5 4 6 0ผลออกที่03นี่เข้าที่เลข0เข้าหลัก10ล่างนะคะ อันนี้เข้าหลัก10ล่างนะคะงวดถัดมานะคะ ได้1026นี่ออกที่1แล้วก็0นี่เข้า2ตัวเลยนะคะหลัก10ล่างแล้วก็หลักหน่วยล่างนะคะ2ตำแหน่งนะคะ นี่เข้า2ตำแหน่งเลย ต่อไปนะคะ บวกกันได้ที่16นะคะก็จะเอามีได้6 5 7 1ผลออกที่58นี่เข้าที่เลข5เข้าที่หลัก10ล่าง1ตำแหน่งนะคะสำหรับสูตรพิเศษ2นะคะ ในรอบถัดไปนะคะได้4 3 5 9นะคะผลออกที่09นี่เข้าที่เลข9นะคะเข้าที่หลักหน่วยล่างนะคะ หน่วยล่างต่อไปนะคะ0915ผลออกที่06นี่เข้าที่0นะคะเข้าที่หลัก10ล่างนะคะ นี่ ต่อไปนะคะ5460ผลออกที่02นี่เข้าที่เลข0นะคะเข้าเป็นหลัก10ล่างนะคะนี่ว่าถัดไปค่ะ8793ผลออกที่92อันนี้เข้าที่หลัก10นะคะ10ล่างนะคะเข้าที่เลข9นะคะผลออก92เข้าที่9นะคะในงวดถัดมาค่ะ7682ผลออกที่61นะคะอันนี้เข้าที่เลข6เข้าที่หลัก10นะคะพิเศษ2นี่น่าจะมาเป็นหลัก10นะคะ ต่อไปนะคะ5460ผลออกที่53อันนี้คือเลข5เข้าที่หลัก10ล่างนะคะสูตรนี้ยังไม่หลุดเลยนะสำหรับสูตรพิเศษ2นะคะในงวดถัดมาค่ะ4359ผลออกที่14อันนี้เข้าที่เลข4แต่อันนี้เข้าที่หลักหน่วยล่างนะคะก็เข้าไป1ตำแหน่งนะคะในงวดถัดมาค่ะได้2137ผลออกที่42อันนี้เข้าที่เลข2เข้าหลักหน่วยล่างนะคะทุกคนค่ะ นี่เข้าหลักหน่วยล่างต่อไปนะคะ8793มาที่83นี่เข้า2ตัวเลยนะคะหลัก10ล่างแล้วก็หน่วยล่างเข้า2ตำแหน่งก็2เด้งไปเลยนะคะอันนี้ ลากยาวตรงลงมาเลยนะคะนี่หลังจาก เฉลียงมาแล้วก็เข้ามาตรงนะคะต่อไป7682มาที่75นะคะนี่เข้าที่เลข7เข้าหลัก10ล่างนี่ <laughs> ตรงลงมาเลยนะคะ นี่ ต่อไปนะคะทุกคนค่ะ5460มาที่50นี่เข้า5แล้วก็0เข้า2ตัวเลยนะคะ5แล้วก็0เข้า2ตำแหน่งก็2เด้งนะคะ10ล่างหน่วยล่างนะคะต่อไป5460ออกที่15นะคะนี่เข้าที่เลข5นะคะ ทุกคนดูนะคะมันมาด้านหน้าเยอะมากเลยตัวแรกนะคะอันนี้เข้า1เด้งนะคะต่อไป7682ผลออกที่70อ้าวทุกคนดูดิ อ่ะเราได้ตัวจับแล้วนะคะ <laughs> ดูแล้วมันน่าจะมาแบบด้านหน้านะคะซะส่วนใหญ่นะคะต่อไป4359มาที่64อุ้ยทุกคนเนี่ยมันเข้าตัวด้านหน้าหมดเลยแต่มันสลับนะคะอันนี้มาเข้าหน่วยล่างนะ นี่ ต่อไปนะคะ8ชุดที่3248นะคะออกที่08นี่เข้าที่เลข8อันนี้ไปท้ายแล้วนะคะแต่เข้าหลักหน่วยล่างนะคะทุกคน งวดวันที่16ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ9804ออก14อันนี้มาข้างหลังเลยนะคะ4ต่อไปจะเป็น0หรือเปล่าทุกคนแอดว่าเป็นไปได้นะอันนี้เข้าหลักหน่วยล่างนะคนหน่วยล่างมา3งวดแล้ว นะ คิดว่าน่าจะไปตัวไหน0ไหม มันจะลงมา0ไหมทุกคนหรือว่าจะไป4นี่นะ ก็ต้องดูนะคะในสูตรของพิเศษ2นะทุกคนงวดนี้ได้ที่4360เดี๋ยวเราจะจับประกบกันกับสูตรพิเศษ1และก็พิเศษ2นะคะสำหรับสูตรพิเศษ2ใครชอบสูตรนี้ก็แคปหน้าจอไปได้เลยนะคะตั้งแต่ที่แอดยกมาคือตั้งแต่วันที่16มีนาคมนะคะยังไม่หลุดนะคะจนถึงงวดปัจจุบันนะคะทุกคนสำหรับสูตรพิเศษ2เรามาประกบชุดสูตรพิเศษ1แล้วก็พิเศษ2กันเลยนะคะ นี่แล้วกันนะ แอดเขียนข้างๆกัน ตั้งแต่ 16 มิถุนายนนะคะ พิเศษ 1 แอดก็ยกผลลงมาไว้นะคะ พิเศษ 2 ก็เหมือนกันนะคะ เรามาดูว่าเข้าตัวไหนนะคะ ตัวชนมันจะเข้าไหมนะคะทุกคน พิเศษ 1 ตั้งแต่ 16 มิถุนายน มีนาคมค่ะทุกคน โทษทีค่ะ มีนาคมนะคะ พิเศษออกที่ 03 พิเศษ 1 เข้าที่ 0 พิเศษ 2 ก็เข้าที่ 0 นะคะ ตัวชนนะคะ อันนี้ด้านหลังคือตัวชนนะคะ ก็มาเข้าที่เลข 0 นะคะ อันนี้แอดจะวงกลม แค่ตัวชนนะคะทุกคน นี่ เราจะระบายแค่ตัวชนนะคะ ต่อไปพิเศษ 1 และพิเศษ 2 ชนกันที่ 6 นะคะ ชนกันที่ 6 นะคะ 1 เมษายนมาที่ 10 ตัวชนไม่มานะคะ 10 พิเศษ 1 หลุดนะคะ พิเศษ 2 เข้า 2 ตัวเลยนะคะนี่ แต่ว่าตัวชนหลุดนะคะ ถ้าตัวชนหลุดแอดจะไม่ระบายนะคะ ต่อไป ชนที่ 76 มาที่ 58 ตัวชนไม่มานะคะ แต่ว่าพิเศษ 1 เข้าที่ 8 พิเศษ 2 มาที่ 5 นะคะ ตัวชนไม่มา แต่ถ้าสมมติว่าตัดตัวชนออก 76 ก็เหลือ 89 ฝั่งนี้ 76 ตัดทิ้งก็เหลือ 51 ก็จะเป็น 85 81 95 91 ปรากฏว่าก็มาที่ 58 นะคะ อันนี้ก็ไปเข้าตัวที่ไม่ชนนะคะทุกคน อันนี้เปรียบเทียบให้ทุกคนดู ทุกคนก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือว่าวิเคราะห์ตัวเลขด้วยตัวเองนะคะ ชอบตัวไหนก็ค่อยตาม ไม่ชอบก็มองผ่านๆนะคะทุกคนค่ะ ต่อไปนะคะ ชนกันที่ 9 ออก 09 อันนี้ตัวชนมานะคะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ในสูตรพิเศษ 1 นะคะ เข้าที่ 0 แล้วก็ 9 2 ตัวเลยนะคะ พิเศษ 2 เข้าที่ 9 1 ตัวนะคะ นี่นะคะ ต่อไปค่ะ ชนกันที่ 9 เหมือนเดิมค่ะ ออก 06 ตัวชนไม่มานะคะ พิเศษ 1 มาที่ 6 พิเศษ 2 มาที่ 0 ส่วนมากทุกคนก็หรือว่าเอาไปจับประกบกันก็ได้นะคะทุกคน ถ้าชนแล้วคิดว่ามันเลขไม่สวยอย่างเงี้ย แล้วก็นำมาประกบกันได้นะคะทุกคน อาจจะกี่ชุดเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาประกบกันนะคะ เดี๋ยวทำไปก่อน ต่อมานะคะ ชนที่ 0 ออก 02 แสดงว่าตัวชนเข้านะคะ นี่ก็มาที่ 0 นะคะ สำหรับตัวชน พิเศษ 1 นะคะ เข้าที่ 0 พิเศษ 2 ก็เข้าที่ 0 นะคะ ต่อมาค่ะชนกันที่8 9ออก92นี่ก็เข้าที่เลข9นะคะอันนี้ก็เข้านะคะอันนี้เข้าที่เลข9พิเศษ1เข้า9พิเศษ2ก็เข้า9นะคะชน2ตัวคือ9แล้วก็8แต่ว่ามาที่เลข9นะคะ ในงวดถัดมาค่ะชนกันที่3ตัวเลยคือ6 7 8ผลออกที่6 1ก็ตัวชนเข้า1ตัวนะคะคือเลข6ฝั่งพิเศษ1นะคะก็เข้าที่เลข6พิเศษ2ก็เข้าที่เลข6เหมือนกันนะคะ อันนี้คือชนกันที่6นะคะ นี่นะคะทุกคนต่อไปค่ะชนกันที่5 6ผลออก5 3เริ่มแล้วนะคะตัวชนมานะคะสำหรับ5 6เข้าที่หลัก10ล่างนะคะพิเศษ1นะคะพิเศษ1เข้า5พิเศษ2ก็มา5เหมือนกันนะคะ นี่ในงวดถัดมาค่ะชนที่9นะคะตัวชนไม่มาค่ะทุกคนค่ะตัวชนไม่มาพิเศษ1นะคะอ๋อพิเศษ1หลุดไปมันทำให้ตัวชนไม่เข้านะคะและพิเศษ2เข้า4นะคะให้ทุกคนจับจ้องไปที่สูตรพิเศษ2นะคะเพราะว่าสูตรพิเศษ2ยังไม่ เคยหลุดนะคะ อาจจะหลุดตั้งแต่ต้นปีแต่ท้ายปีไม่หลุดนะคะทุกคนแอดก็ให้ทุกคนจับจ้องไปที่สูตรพิเศษ2นะคะต่อไปนะคะชนกันที่1 2ผลออกที่4 2ผลออกที่4 2นี่ก็เข้าตัวชนนะคะคือเลข2นะคะ นี่ พิเศษ1ก็เข้า2พิเศษ2ก็เข้า2นะคะนี่ก็คือเข้าตัวชนที่เลข2นะคะ ในงวดถัดมาค่ะชนที่3 1ตัวออก8 3นี่ตัวชนเข้านะคะ3พิเศษ1เข้า3พิเศษ2เข้า2ตัว8และก็3นะคะ นี่ จับจ้องไปที่ สูตรพิเศษนะคะ2นะคะต่อไปชนกันที่2ผลออก75ตัวชนไม่มานะคะฝั่งพิเศษ1ฝั่งพิเศษ1หลุดนะคะพิเศษ2เข้าที่เลข7นะคะทำให้ตัวชนไม่มานะคะ ต่อมานะคะชนกันที่5 6ชนกันที่5 6นะคะทุกคน5 6ผลออก50เข้าที่5นะคะ ตัวชนมาพิเศษ1มาที่5พิเศษ2 5และ0 2ตัวเลยนะคะ นี่เห็นไหมให้จับจ้องไปที่พิเศษ2นะคะงวดถัดไปค่ะชนกันที่4 5ออก15ตัวชนเข้านะคะ ตัวชนก็เข้าดีอยู่นะคะน้อยน้อยงวดที่หลุดไปนะคะสำหรับตัวชนต่อไป พิเศษ1ได้มาที่5พิเศษ2ก็มาที่5นะคะทำให้ เลข5เข้าในตัวชนนะคะ นี่ ชนแล้วก็มานะคะสำหรับงวดนี้งวดถัดไปค่ะชนที่ 78 ออก 70 นี่ตัวชนมาอีกแล้วนะคะคือเลข 7พิเศษ 1 เข้า 7 แล้วก็ 0 เข้า 2 ตัวนะคะพิเศษ 2 เข้าที่ 7 1 ตัวนะคะ นี่ก็สลับกันเข้า 2 ตัวนะคะทุกคนแต่ละสูตรนะคะ แต่ก็ทำให้ตัวชนเข้านะคะ ต่อมาค่ะชนกัน 3 ตัวเลยนะคะคือ 4 3 5ผลออก 6 4ก็เข้าไปที่เลข 4 นะคะเข้าที่หลักหน่วยล่างนะคะพิเศษ 1 เข้า 4 แล้วก็ 6 2 ตัวเลยนะคะพิเศษ 2 เข้า 4 1 ตัวนะคะอันนี้ก็คือตัวชน 4 มานะคะ นี่นะคะต่อไปค่ะ ชนกันที่ 2ผลออก 08 ตัวชนหลุดนะคะฝั่งพิเศษ 1 มาที่ 0 พิเศษ 2 มาที่ 8 นะคะอันนี้เข้าตัวประกบนะคะไม่เข้าตัวชนนะคะประกบกันแล้วมานะคะแต่ตัวชนไม่เข้านะคะต่อไปนะคะชนกันที่ 4 ออก 14 นะคะงวดที่ผ่านมาคืองวดวันที่ 16 ชน 4 ตัวเดียวนะคะแล้วก็ชนแล้วก็มาด้วยก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่ถ้าชนไม่มาก็คือต้องประกบหรือไม่งั้นสูตรใดสูตรหนึ่งก็หลุดนะทุกคนแต่จับจ้องไปที่พิเศษ2นะคะอันนี้ 4พิเศษ 1 เข้าที่ 4 พิเศษ 2 ก็เข้าที่ 4 นะคะชน 4 นะคะ 1 ตัว งวดที่เรารอคอยนะคะสำหรับสูตรพิเศษ 1 คือ 2 1 3 4 พิเศษ 2 คือ 4 3 6 0 ชนกันที่ 3 และ 4 ชนกันที่ 3 4 นะคะทุกคนต้องมาดูว่าตัวไหนจะมา จะ0แอดเดี๋ยวแอดเขียนไว้ตรงนี้นะคะที่แอดชอบแอดก็จะเขียนไว้ตลอดเลยไม่รู้ว่าจะมาไหมนะคะ ถ้าสมมติตัวชนมานะคะทุกคนถ้าตัวชนมาแอดจะเขียนตรงนี้นะคะก็ 0 3 0 4 9 3 9 4 นะคะทุกคนนี่นะถ้ามานะถ้าตัวชนเข้าก็อย่างนี้แต่ถ้าตัวชนไม่เข้าเราก็ตัดทิ้งเลย 4 แล้วก็ 3 แต่ต้องมาทั้ง2สูตรนะอันก็จับชนกันที่ 2 สมมตินะ 2 6 2 0 1 6 1 0 อันนี้ถ้าตัวชนไม่มา นะคะอันนี้ถ้าตัวชนมาอันนี้ถ้าตัวชนไม่มาแต่ว่าต้องเข้าทั้งสองสูตรนะคะถ้าสูตรนี้หลุดเราก็ต้องมาจับแค่ตัวนี้นะคะก็ ให้จับจ้องไปที่สูตรนี้นะคะ ให้จับไปที่สูตรนี้นะคะสำหรับสูตรนี้นะคะทุกคนพิเศษ1และพิเศษ2นะคะแอดก็ฝากไว้ด้วยนะคะอันนี้คือตัวชนนะคะจับตัวชนนะคะอันนี้ก็ชนกันที่34นะคะสำหรับงวดวันที่30ธันวาคมนะคะแอดก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะอันนี้คือสูตรพิเศษ2ก็ใช้สูตรนี้นะคะ นี่ อันนี้คือสูตรพิเศษ1นะคะทุกคน สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะแอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะของแอดนะคะ สำหรับใครที่กดติดตามแอดก็ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์รับทรัพย์ก้อนโตต้อนรับปีใหม่นี้กันทุกคนเลยนะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ